กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับมาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆครับของวันจันทร์ที่เก้านะครับมื้อนี้วันที่เก้านะครับวันจันทร์ที่เก้า ครับหลังจากแอดวิไลนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ หัวยังเปียกอยู่นะครับ ฝนตกบึ้มๆนะครับ ออกไปเบิ่งไอ้ น้ำทงหน้านะครับเพิ่งกลับมานะครับ ฝนมาหัวเดียว FC ฝนแลน แอดดีไลนึกว่ามันจะตกโดนตกนานนะครับบึ่มบึ่มมากเลย ขี่รถพาฝนออกไปนะครับ ไปเบิ่งน้ำนะครับว่า คนจะตกน้ำเนี่ยก็ได้จับไปกู้พายแง่งที่ตรงป่า อ่าอยู่ที่ห้องนะครับ เป่งน้ำ นะครับอ่าเป่งน้ำออกระบายจะใส่ปุ๋ยนะครับ ย่านน้ำท่วมผาแง่งผาล้านนะครับ ก็เลยพาฝนออกไปเพิ่งกลับมาครับ อ่าฝนแลน เอาครับมาในคลิปนี้นะครับแอดวิไลได้ตัวเลขแนวทางนะครับ เป็น FC ทางช่องเฮานะครับ ได้ส่ง ครับตัวเลขแนวทางว่าให้เพิ่นว่าเพิ่นได้ มาอยู่ตลอดนะครับ เลข แนวทางถือว่าน่าติดตาม เพิ่นว่า ได้อยู่ตลอดเอ๊ะพอวิไลเอ้ยเลยท่านนะครับ เพิ่นก็เลย อยากแบ่งปันแนวทางครับเอามาฝาก FC คุณพ่อคุณแม่กัน บ่แม่นเลขสูตรคำนวณนะครับ คือเลขมีที่มา เพิ่นก็เลยใส่ ซื้อตัวเลขแนวทางนะครับ ที่เพิ่นให้มานี่ว่าเป็นซองสายบุญ นะครับ เป็นซองสายบุญเอา คุณพ่อคุณแม่ มักชอบนะครับ เตรียม เลยสมุดปากกา ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทาง ครับฝากแชร์ออกไปนะครับ ถือว่า เพิ่นให้มาเป็นครั้งแรกนะครับซองสายบุญ สิบหก กันยายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนพร้อม แอดวิไลเช็คเบื้องแล้วนะครับ มีสามคู่เน้นๆเลย FC ครับคุณพ่อคุณแม่ครับมีสามคู่เน้นๆเอาครับเตรียมตัวเลยนะครับ เอาครับการทำคลิปสดคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ กว่าจะได้ แปด นาทีนะครับพูดคุยถามข่าวถามข้าวกันไปนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า เข้าเดือนกันยายนนะครับ อีกบ่โดนบ่นานนะครับ FC วันเวลาบ่ถาไปปั๊บแป๊บเดียวนะครับ ก็ถือว่าเข้าพรรษาเดินทางมาเดือนกว่าๆแล้วอีกบ่โดนบ่นาน กันจะเป็นออกพรรษาหน้าลาพระเจ้าแล้วนะครับ ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วก็ต่อ ต่อนะครับก็คือ ก็คงจะเป็นนาเทศกาล มหากฐินนะครับ อ่า ปีหนึ่งบ่โดนนะครับแป๊บเดียววับแวบวับแวบแป๊บเดียวนะครับ FC อ่ะภารกิจหลายอย่างครับแอดวิไลก็ได้นะครับอ่าบ่ว่าจะยากน้ำสวนอย่างแน่ก็บ่เป็นหยังนะครับ FC บางเหมือนขึ้นว่านี่ก็ทิมเบิดสวนบ่ได้นะครับฝนมาลาดเลยพอตะกีดแล้วก็ฝนมาลาดก็บ่ได้นะครับอ่าพูดคุยถามข่าวถามข่าวกันไปนะครับเรื่องตัวเลขแนวทางใดแน่นอนนะครับ เขาก็ถามข่าวถามข่าวกันไปนะครับพูดจา ภาษา FC นะครับก็คอมเมนต์มานะครับเป็นยังไงนะครับเขาน้ำซ้ำป่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อ่าถึงน้ำท่วมกันบอหรือขั้นหน้าขาดบอนะครับคอมเมนต์มาพูดจาภาษาบ้านเฮาได้นะครับอ่าเขากราบขอบคุญขอบคุณ แอดวิไลก็อ่านทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะครับตอบทุกคอมเมนต์นะครับพอมีเวลา แล้วก็ยากนะครับช่วงนี้แอดวิไลก็จะเตรียม จะเตรียมดินปลูกมันนะครับ ที่ขุดแล้วนะครับ จะเตรียมดินปลูกมันนะครับ จะว่าจะจ้างรถเพิ่นไปไถอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ไปท่อนไปท่อนล่ำไปเผาล่ำมันที่เศษ ไปเผาเสร็จแล้วแล้วนะครับ เสร็จเมื่อวานนี้ เพื่อจะไถดะนะครับรอบแรกจังก่อนนะครับก็คิดว่าแอดวิไลก็เคยปลูกช่วงนา ตุลา กันยาตุลาประมาณบ่เกินที่สามที่สี่ตุลาปลูกแล้วนะครับ FC ต้องปลูก เพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็อีกบ่ดงบ่น่าก็จะ ส่งนาเกี่ยวเขาเกี่ยวอย่างเดียวก็ยุ่งยากหลายอย่างก็ต้องปลูกช่วงตุลานะครับอ่า อ่าคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้นะครับ อากาศบรรยากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเด้อครับอ่าเผลอๆแดดดีๆอยู่ก็มีฝนมา คือช่วงกลางวันเมื่อกี้นี่นะครับ ช่วงแอดวิไลนี่ เพิ่งเพิ่งกลับ จากมานะครับ จากหน้ามา แดดอยู่ดีๆ ฝนบึ้ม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 มาเมื่อกี้นี้นะครับ จำเลยนะครับแอดวิไลรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปยัน ย่านน้ำห้องย่านน้ำบ้านเพราะว่า หน้าธงไอ้หน้าธงของวิไลหน้าธงนี่นะครับ เขาเอิ้นธงนี่จะ น้ำลงจากหมู่บ้านนะครับ จะไปโฮมอยู่หันน้ำไหลจากหมู่บ้านลงไปนะครับ ไหลไปลงไปหน้าทั้งของแอดวิไลนะครับ ย่านน้ำพัดผ่าแงงผ่าล้านไปนะครับ ก็เลยฝ่าวออกไป อ่ะ พูดคุยกันถามข่าวถามข่าวคุณพ่อคุณแม่ FC พ่อสมควรนะครับ เขามาเบิ่งตัวเลขแนวทาง ซองสายบุญนะครับน้ำกันนะครับ ครับเขามาเบิ่งน้ำกันนะครับใส่เวลาบ่โดนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เพราะว่า แนวทางของเพิ่นนะครับบ่หลายชุดนะครับ อ่าแนวทางของ ซองสายบุญนะครับ มาเบิ่งน้ำกัน นะครับซองสายบุญ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไล กำลังค้นหา เอาไว้ใส่ละ FC แป๊บเดียว อ่าหลงมองแล้วนะครับ FC กับซองสายบุญ ครับมาเบิ่งครับ มีแค่สามคู่แค่นั้นนะครับ FC เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ เป็นเลขซองสายบุญคือแอดวิไลบอกนะครับบ่เป็นเลขสูตรคำนวณ เพิ่นได้มาแบบนี้นะครับ เพิ่นให้มาแบบนี้แอดวิไลก็ต้องนำเสนอแบบนี้นะครับเป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับซองสายบุญก็ถือว่าเพิ่นเป็น FC ทางช่องเฮานะครับ เพิ่นก็เลยอยากเอามาฝาก FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮานะครับเฮาลองติดตามเบิ่งมีสามคู่ล่างอย่างเดียวเริ่มจากคู่แรกครับ เขียนตามเลยนะครับ เริ่มจากคู่แรกครับหกสองครับคู่แรก คู่ที่สองเก้าสองครับ ต่อไปครับ คู่สุดท้ายครับ มีสามคู่แค่นั้นนะครับแปดสามอ่าตัวเลขแนวทางคือสิชัดเจนอยู่นะครับเพราะว่าแอดวิไลก็เขียนให้ตัวใหญ่ๆอยู่นะครับอ่าเป็นซ่องสายบุญนะครับ มักชอบพิจารณาฝากตอนกันนะครับเอาขอกราบขอบบุญขอบคุณเจ้าของแนวทางนะครับ ที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางมานะครับ ให้ทางช่องวิไลให้โชคครับ เป็นสื่อกลางได้นำเสนอ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องได้ติดตามกันอ่าผู้ใดติดตามช่องวิไลให้โชคอ่ามีโชคแน่นอนนะครับ มีโชคมีมานกันแน่นอนนะครับอ่าซองสายบุญครับ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน หกสอง เก้าสอง แปดสาม สามคู่เน้นๆเลยนะครับ เบิ่งให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับย้ำมาเป็นล่างอย่างเดียว แต่ว่าเรื่องของเรื่องรัฐบาลไทยครับ มีบนมีลางแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่จะพิจารณาเอาในจุดนั้น เพราะว่าแอดวิไลมีหน้าที่นำเสนอ เพิ่นให้มาแบบใดแอดวิไลก็ต้องนำเสนอแบบนั้น เพิ่นว่าได้นำกันมาตลอดเด้อ FC เพิ่นว่าได้นำกันมาตลอดก็เอาง่ายๆเพิ่นอยากแบ่งปันแนวทางมาให้ทางช่องเฮาได้ติดตามกันอ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณ ผู้เจ้าของแนวทางซองสายบุญอีกครั้งหนึ่งขอบบุญขอบคุณแทน FC นะครับที่แบ่งปันแนวทางมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันอาสุดท้ายนี้ครับแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ ยังมีอีกหลายสำนักที่ทางแอดวิไลจะได้นำเสนอคุณพ่อคุณแม่ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ